สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มรูปเข้าเรื่องแต่ละเรื่องนะครับ ก็สามารถดึงรูปได้อย่างง่ายดายนะครับ เข้าสู่หัวข้อ ไอ สิบสอง นะครับ แล้วก็ไปเรื่องไปแท็บของรูปภาพนะครับ เราก็จะเห็นปุ่มที่เขียนว่าอัปโหลดนะครับ เราก็คลิกอัปโหลดได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จากโฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปไว้นะครับ แล้วก็เลือกรูปนะครับ รูปไม่ต้องย่อนะครับ ก็คือรูปปกติที่มาจากกล้อง แล้วโปรแกรมเขาจะย่อให้เองอัตโนมัตินะครับ สามารถเลือกรูปหลายๆรูปพร้อมกัน แล้วก็เลือกขั้นตอนของรูปภาพนะครับ แล้วก็กดปุ่มอัปโหลดนะครับ โปรแกรมระบบก็จะอัปโหลดรูปจากเครื่อง พี ซี เข้าสู่เว็บไซต์ให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ย่อรูปให้เราเองอัตโนมัตินะครับเลือกรูปต่อไปนะครับ อาจจะเลือกขั้นตอนต่อไป ก็สามารถเลือกเปลี่ยนโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนการอัปโหลดรูปผ่านมือถือค่อยอธิบายรายละเอียดในบทในหัวข้อต่อไปนะครับ ก็อาจจะเลือกถอดนะครับ ก็จะขึ้นถอดมาให้เราเองอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนขึ้นรายละเอียดของรถให้เราเห็นทางภาพนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นดูขั้นตอนวิธีการอัปโหลดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ การอัปโหลดก็คือต้อง browse เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกรูป เลือกหลายๆรูปด้วยการกด Shift นะครับ แล้วก็เลือกรูปนะครับ Shift ที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เลือกมานะครับ แสดงรูปนะครับ รูปไหนที่ต้องการลบก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องการนะครับ หรือต้องการแก้ไขก็กดปุ่มแก้ไขได้เลยนะครับ ก็สามารถใส่คำอธิบายได้นะครับแล้วก็กดบันทึกเช่นเดิมกันนะครับ ปุ่มการใช้งานก็จะง่ายๆนะครับ เหมือนระบบเดิมนะครับ เหมือนระบบที่เคยใช้บน พี ซี นะครับ ซึ่งโปรแกรมเขาจะเชื่อมโยงกันเองอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้การใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นสำหรับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการที่เคยใช้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาดูวิธีการลบรูปนะครับ เราก็สามารถคลิกเรื่องแต่ละเรื่องแล้วก็ลบได้นะครับ อย่างหน้าจอที่เราเห็นนะครับครับ นี่คือขั้นตอนการอัปโหลดรูปแบบง่ายๆนะครับ เข้าเรื่องแต่ละเรื่อง ถ้าเราต้องการเรื่องอื่นเราก็คลิกอื่นเรื่องอื่นนะครับ สำหรับหัวข้อนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ